โอ้ย พี่น้องเฮาแหงมวนอยู่ยังไม่เสียบรรยากาศ แหงดาคนบอกเป็นโอ้ยบักหักมึงเลย ไปออกไปออกไปเนี่ยยังบ่เลี้ยวอีก เอานั่งลงสะก่อนแดนเซอร์ มึงซุ่มนี่ตีกันอยู่มันสีกล้าตีกันทำไมอยู่เนี่ย
โอ้ย
คือตายแห้งใจเย็น เอาออกไปไม่รุนบานเฮาใจเย็นๆกว่าสิมีงานมีเกิดขึ้นทางตะบูกับกว่าสิอนุญาต
คุณปารู้สึกยังไงครับกับวัยรุ่นวันนี้ครับ
อะไรนะคะ
กว่าสิมีงานนี้เกิดขึ้น
รู้สึกยังไงกับวัยรุ่นที่จะ
งานนี้เป็นเคสตัวอย่างเป็นอย่างคือว่าจัง
ตีกันครับวันนี้
อ๋อ
สันทางงานนี้
รู้สึกว่าอยากจับมันมาซี่ให้ดูว่าการซี่กันจะมีความสุขขนาดไหน
เป็นเคสตัวอย่างนี่เป็นตัวอย่าง ที่ไม่ดี
ใครก็ตีกันใช่ไหม
งานหนาเช่นบุญประจำปีก็ได้เด้
ถูก อย่างเช่นพี่ต้า
โอ้ยอะไรอ่ะ
เอาไปหลังเวทีตลอด
เอาแน่
โอ้
เถียงสิ
ไม่ได้
เถียง
ตีกันนะที่แปลกนะ
โอ้มาละมาแล้วมาแล้ว
ตีกันคุณจะมีแห้ง
แฟนมาแฟนมา
เห็นบอกเขาใส่สุดขู่มากเนี่ย
โอ้แฟนมา
ก็แล้วก็สิเปลี่ยนสุดเมื่อไหร่วะ เป็นแฟนจะสุดแดงจะได้แรงเดือดเปลี่ยน
เบอร์
มึงโป๊มือให้ยังมากัน อันนี้ก่อน ก็ไปไม่ย้ายคือสีมันแบบว่าตีกันนะ
อันตรายครับพี่น้องครับ
สีคือหมูคือหมานี่ก็ได้ตัว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นกะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาควบคุมแล้วนะครับตอนนี้
เสียใจได้ไหม เอ้า พระทีรักเขามาลองเพลงครู วุฒิสบาที่ไหน นี่นะแม่ ยักษ์สุดนะเด้ สกลนครเลย
วัยรุ่นเยอะมากนะครับ
ส่งกิ่งหอมหวนกันจนใจ แอบกิ่งกันไปทางเดินลง ดอกสีแดงน่าชวนชม เรื่องมันแดงมาโดนหัวทางกา บุษบาตาคมไว้ผมยาวเริ่มโตเป็นสาวเป้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาตัวทรงสวยเกินใคร ให้เขาเด่นให้เขาโดนเสร็จแล้วก็ชมหรือใครเขาได้ฟังเธอแล้วก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหล คงไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหม พอคนถึงพอคนจนก็อย่าไปหลงงมงายที่เขาเล่นว่ารักแค่ขลงคมคายเอาแต่มึงอย่างเดียวหมดถึงร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้